สวัสดีครับท่านที่ติดตามอยู่นะครับ และท่านที่ผ่านทางมานะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะพามาดูนะครับ มอดเจาะดอกนะครับ เป็นยังไงนะครับ นี่ครับ นี่ก็คือลักษณะของมอดเจาะดอกนะครับ นะตัวจะเป็นแบบนี้แล้วก็วิธีการแก้นะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็นฟิกโฟนิลนะครับ ในการฉีดนะครับดูนะครับ ตัวแบบนี้เลยนะครับนี่ครับแมลงศัตรูนะครับ เจาะดอกของเรานะครับ ดอกน้อยหน่า สังเกตดูนะครับเขาจะกินดอกจนนะครับ แทบไม่เหลืออะไรเลยนะครับ ดูนะครับ เป็นพุนหมดเลยนะครับ ดอกอะ่ะ เดี๋ยวผมเจอดอกสดเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับ อันนี้เป็นดอกแห้งนะครับ แต่ดูนะครับ นี่ครับ เรียกมอดเจาะดอกนะเดี๋ยวไปดูต้นดอกสดกัน ดอกสดไม่เจอนะครับ เจอดอกที่กำลังจะแห้งนะครับ นะนี่ครับ เดี๋ยวค่อยดูนะครับ ยังไงตัวนี้ไม่มีอยู่แล้วนะครับ เนี่ยลักษณะการเข้าทำลายนะครับคือกัดกินดอกนะครับ เป็นเขาเรียกว่าด้วงปีกแข็งนะครับ ที่จัดการด้วงปีกแข็งก็จะเป็นตระกูลพิกโฟนิลนะครับ หรือท่านใดที่ใช้ชีวภาพก็จะเป็นพวกเมตาไลเซียมนะครับ เพราะว่าบิวเวเรียเนี่ยจะเป็นยาที่กำจัดตัวไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าปีกแข็งๆตัวแข็งๆนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นใช้เป็นเมตาไลเซียมนะครับใช้ตัวเดียวกับด้วงเจาะมะพร้าวนะ ใช้ได้นะครับ เป็นเชื้อรานะครับ ข้างในเนี่ยดอกเนี่ยพุนนะครับ ข้างในเนี่ยพุนมีแต่ตัวแมงนะครับ ซึ่งยังไม่ออกมาให้เห็นนะ ไม่ยอมออกให้เห็นนะครับ ก็น่าจะเนี่ยครับคาอยู่ในเนี้ยครับ คือตัวแมงอ่ะกินอยู่ข้างใน ออกไหมเนี่ย เนี่ยครับเรียบร้อยนะครับ หมดสิ้นไปแล้ว <laughs> ก็สังเกตดูนะครับ คือดอกก็อาจจะเด็ดให้ดูนะครับ เขากินไปแล้วนะครับ ตัวเนี้ย ยังไงดอกก็ไม่ออกนะครับ ก็คือเสียไปเลยนะครับ เสียแล้วนะครับ ดอกเสียเลยนะถ้าโดนนี้ตัวนี้กินเข้าไปนะครับ นะ ก็ปีนี้ไม่ค่อยดกเท่าไหร่นะครับ เนื่องจาก ฝนแล้ง <laughs> นะครับ นะ อันนี้ก็กำลังบานนะครับ นี่ก็เริ่มนะครับ เริ่มมีตัวเข้า เจาะแล้วนะครับ นี่ครับ เนี่ยหล่นมาสามตัวนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็ต้องทำการจัดการนะครับ ก่อนที่เราจะไม่เหลือดอกไว้นะครับ นี่ครับ ข้างในรอยกินนะครับ นี่ครับเขากินกลีบดอกข้างในนะครับ กัดข้างในก่อนนะครับ เดี๋ยวผมบีให้ดูเลยนะครับ ข้างในมีสามตัวนะ สามสี่ตัว ยังไงดอกนี้ก็ไม่น่าจะเหลืออยู่แล้วนะครับ ทุ่มทุนสร้างนะครับ เด็ดดอกทิ้งเลยนะครับ <laughs> เพื่อจะให้เห็นมอดนะ ตัวนี้เขาเรียกมอดเจาะดอกนะครับ ลักษณะก็จะเป็นแบบเนี้ยนะครับ วิธีจัดการเราก็บอกไปแล้วนะครับ ก็ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ